ตอนนี้นะครับไม่ว่าใครต่อใครจะชอบไม่ชอบนะครับรักหรือชังเรื่องของทีวียุคใหม่นะครับแต่เราปฏิเสธไม่ได้ว่านี่คือยุคของ Social TV หรือว่ายุคของ social television
อืม
trend อีกได้
อืม
คำนี้แปลง่ายๆครับคุณผู้ชมไม่ต้องเข้าใจยากนะครับมันคือคนที่จัดรายการหน้าจอนะครับแล้วสามารถที่จะ
อืม
interactive กับคนที่อยู่ทางบ้านมันไม่ใช่แค่นี้นะครับหรือคนที่ไม่อยู่ทางบ้านแต่อยู่ในรถแต่มีไอ Social Media ในมือเล่นเพราะฉะนั้นเนี่ยสมมติว่าผมจัดรายการอยู่กับอาจารย์ปีเตอร์ผมสามารถดึงเอา
อืม
message จากพิษณุโลกจากขอนแก่นจากเชียงใหม่ลงมาคุยกับเรากลายเป็นว่าคนทั้งประเทศเนี่ยสามารถจัดรายการจริงๆกับเรา
อืม
เขาจะมาปรากฏตัวเป็นหน้าจอเล็กๆได้พูดง่ายๆคือคนจัดรายการแบบนี้จะต้องมีจอ
อืม
Computer เพื่อดึงนู่นดึงนั่นดึงนี่
อืม
ปวดหัวเปล่า
ไม่มันเป็นเรื่องสำคัญอยู่แล้วเพราะว่าในถ้าคุณดูเนี่ยนะครับในประเทศที่เขา อินเทอร์เน็ตเนี่ยรุนแรงคุ้มค่าไม่ได้เป็นอินเทอร์เน็ตตอแหลเหมือนประเทศไทย
แต่ผมว่านะอาจารย์ปีเตอร์เรื่องนี้มันมี
นะครับ
agenda อยู่คือความที่ เอเจนซี่บ้านเราเนี่ยชอบ pan อะไรก็ดูจากตัว Rating เป็นหลักเขาก็รู้สึกว่าระยะหลังๆในอาจารย์ปีเตอร์
อืม Interactive
คนที่อยู่ทางบ้านเนี่ยเล่นพวกนี้ก็เลยจัดการที่จะไปสนใจคนดูที่อยู่ในบ้านเฉยๆไม่ทำอะไรนั่งแกะปลาทูกินไปไม่ทำอะไรกับคนดูที่อยู่ในรถอยู่ในห้างอยู่ในอะไรก็ตามแต่เล่นการเล่นความถี่ของคนที่ดูทีวีแล้วเล่นในพวกนี้
เขา อ่า อืม
มันกลายเป็นตัวส่วนที่ไปกำหนดรูปแบบรายการให้กลายเป็น Social TV
ส่วนหนึ่งด้วยคือเอาตัวเขามาเกี่ยวข้องไอ้ตรงนี้คุณไม่ต้องสงสัยเลยเพราะว่าตอนมีที่เราใช้วันนี้เป็น 2.0 เป็น point to point คือคุณกำลัง communicate กับจุดหนึ่งจุดหนึ่ง ในต่างประเทศเขาเริ่มมาแล้วมันจะเริ่มเป็น 3.0 คือเป็น multi point คุณ communicate กับคน 3-4 คนแล้วดึงมา coordinate กันได้กระแสเนี่ยนะแรงๆผมยกตัวอย่างเช่นเกาหลีวันนี้นะอินเทอร์เน็ตที่บอกว่าเมืองไทยเราเจ๋งมากโคตรเลยนะเท่าไหร่100 เมกใช่ไหม
100 เมตร
100 เมกวันนี้เกาหลีนั่นคือ100 เมกโมคือสูงสุดในชีวิตคือหนึ่งในหนึ่งครั้งในชีวิตคุณจะได้1วินาทีที่เป็น100 เมกนั่นแปลว่าก็มาหมายว่างั้น แต่ว่าที่เกาหลีนะครับ เขา1กิกไปแล้วคือ 1,000 เมกนะครับและนั่นเป็น minimum คือคุณมีค่าของบรอดแบนด์ขั้นต่ำที่สุดหรือขั้นมาตรฐานของเขาอยู่ที่1กิก นะครับหรือ 1,000 เมกความเร็วมหาศาลแล้วจะทำอะไรเยอะแยะเลยทีนี้นั่นคือสาเหตุที่เราบอกว่ารายการทีวีต่างๆเนี่ยมันจะ shift แล้วจากการออกอากาศทางดาวเทียมจากการออกอากาศทางเสาอากาศหรืออะไรก็แล้วแต่มา shift อยู่ที่อินเทอร์เน็ตแล้วคนจะชอบมากกว่าเพราะว่าเขาได้มีโอกาสมีส่วนร่วมกับรายการนั้น
Social TV มันจะทิ้งคนดูกลุ่มหนึ่งไหมที่เป็นพวก conservative หรือคนรุ่น baby boomer อย่างอาจารย์ Peter Gan เนี่ยมันจะทิ้งไปไหมว่าตามไม่ทันนี่ผมพูดดูเหนือมากเลยนะ
อ๋อไม่เห็นต้องทิ้งเลยเพราะถ้าเกิดคุณไม่อยาก interactive คุณก็ดูเฉยๆเพราะเป็นช่องเหมือนกันเพียงแต่ว่าคนอื่นเขา participate เข้ากับรายการนั้นได้ต่างหากแล้วมันโชว์ขึ้นมา
แสดงว่าคนกลุ่มใหม่นี้ก็จะเป็นคนที่กำหนดท่าทีรูปแบบคอนเทนต์รายการในทีวีว่า ถ้าจะทำอะไรเขาจะมองมาที่คนกลุ่มใหม่นี้ใช่ไหม
Social TV เลยนะครับ
Social TV social television trends
วันนี้นะครับคุณเนี่ยเป็นก่อกระแสของ Social TV แล้ว
จะจบอะไรอีกล่ะ
ไม่ใช่คุณน่ะทวิตเตอร์เนี่ยคุณรู้ตัวป่ะคุณเป็นนุ่นที่รูปหล่อที่สุดมี follower ในฐานะเพศชายที่สูงที่สุดบน Twitter
ไม่เพราะเพศชายไม่เข้าใจ
เพราะว่ามีต้องบอกว่าใน Twitter มี follower อยู่เยอะใช่ไหมครับ
ใช่
อันดับ1 2 3เป็นผู้หญิงหมดเลยคุณเป็นผู้ชายคนแรกที่โผล่มา
เฮ้ยจริงเหรอ
จริง เนี่ยคุณไม่รู้ตัวคุณเก๊กคุณหล่อแค่ไหนแล้วคุณก่อกระแสเห็นไหมว่าคนต้องการตามคุณนะต้องตามการข่าวคุณแล้วคุณสามารถสร้างกระแสอะไรก็ได้
แล้ว สุทธิชัยหยุ่นนะ
นะ
สุทธิชัยหยุ่นนี่ก็เป็นแสนแล้วนะ
อะไรนะใครบอกเขาเป็นแสน
สุทธิชัย เขาเป็นแสน
ไม่แสน
ทำไมอ่ะ
เขาเป็นล้าน